บนสูง
สวัสดีครับวันนี้ควานก็
บนสูง คุณยายขอบคุณนะครับบนสูงตัวเร็วบนสูง
ได้เอากล้วยมาให้คุณยายเชอรี่นะครับผม
บนสูงไหมบนสูงเลยบนสูงยังบนสูง
จากคุณป้าใจดีนะครับ จากคุณป้ากรใจดีนะครับ ผมที่มอบคะแนนให้ควานนะครับ ควานก็ได้นำกล้วยมาให้ คุณยายเชอรี่นะครับ ผม
ขอบคุณครับ
เต็มกะละมังเลยนะครับ ผม สวัสดีครับควาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณป้ากรนะครับ
ครับขอบคุณป้ากรนะครับที่ช่วยมอบผลไม้ให้กับช้างตกงานนะครับช้างชรานะครับคุณยายเชอรี่นะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ ที่คุณป้าเมตตา เป็นกล้วยให้คุณยายได้ทานนะครับ วันนี้ ควาน ก็ดีใจมากๆนะครับ ผม ที่เมตตาช้างชรานะครับ
ได้ เป็นอาหารเบานะครับ
วันนี้คุณยายได้กินกล้วยเต็มกะละมังเลยนะครับ ผม
ครับของชอบเลยนะครับ
กล้วยหวานๆครับ
ฟันคุณยายก็ไม่มีนะครับจะมีฟันสลับซี่กันอยู่นะครับ คุณยายก็จะชอบอาหารอ่อนๆนะครับ ส่วนของชอบก็จะมีสับปะรดนะครับกับกล้วย ของชอบนะครับ
วันนี้คุณยายโชคดีมากเลยนะครับ มีคุณป้าใจบุญใจดีนะครับ มอบกล้วยให้นะครับ เต็มกะละมังใหญ่เลยนะครับ ผม ควานก็จะแบ่งให้ทาง บ่อทองด้วยนะครับ อีกเชือกนะครับ อยู่อยู่ด้วยกันนะครับ ผมครอบครัวเดียวกันนะครับ แต่คุณยายก็เป็นช้างตกงานนะครับ มาจากไหนครับ ช้างตกงาน
มาจากเกาะช้างครับ
ช้างตกงานจากเกาะช้างนะครับ ผม
ช้างชราเกษียณอายุแล้วครับ
ได้ ควานเขาก็ได้กลับเอามาไว้อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าทำงานไม่ได้แล้วนะครับ ผมกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ เอามาไว้ที่บ้านนะครับ ผม
ขอให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะครับคุณยายก็เป็นช้าง เป็นช้างเท้าเก้าเล็บนะครับปกติช้างทั่วไปก็จะเท้าสิบแปดเล็บนะครับช้างคุณยายคุณยายนี่ก็จะมีเล็บ หกเล็บอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับเท้าฝ่าเท้านะครับ น้อยคนที่จะได้เห็น
กำลังทานเลยนะครับ ผมกล้วยหวานๆนะครับ คุณยายชอบมากเลยนะครับ ขอบคุณป้ากรอีกครั้งนะครับ
ช้างตัวที่บ้าน
ที่ ที่เมตตาคุณยายนะครับ ผม สาธุบุญกับคุณป้ากรด้วยนะครับ ผมที่
เป็นสะพานบุญนะครับมอบผลไม้เป็นกล้วยให้คุณยายเชอรี่นะครับ
ครับ ควานก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับคุณยายนะครับ ผม ดีใจมากๆนะครับ ผมสาสาธุบุญด้วยนะครับ กับ ครอบครัวคุณยายเชอรี่นะครับ ผม ซึ่งอายุมากแล้วนะครับ
เราจะรอทอง
แบ่งให้ บ่อทองด้วยนะครับ ควาน บอก ครับอีกเชือกนะครับ จะได้ทานด้วยกันนะครับ ผมเพราะว่านันทานจะได้มีกล้วยทานนะครับ แม่พังบ่อทองนะครับ ผม
ทางบ่อทองก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับดูจะได้ตัวผู้ตัวเมียนะ ที่สาม
กำลังตั้งท้องนะครับ ผมกำลังมีน้องอยู่นะครับ
เตรียมเตรียมบนสูงเตรียม
เชือกที่สามนะครับ ผม กำลังจะมีข่าวดีนะครับ ผมกำลังตั้งท้องนะครับ พังบ่อทองนะครับ เป็นเชือกที่สามนะครับ ผม ยายดูมีความสุขนะครับ วันนี้ได้ทานกล้วยหวานๆนะครับ ผม กินเลยครับคุณยาย กินให้อร่อยเลยนะ คุณป้าท่านได้เมตตานะลูก คุณคุณป้ากรท่านเมตตา ช้างชรานะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คุณยายด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม พังจัสมินนะครับผม ไว้ควรจะ ขอบพระคุณมากนะครับผม สาธุบุญกับบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณป้ากรนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ